สวัสดีครับช่างอ้อม Official ครับ วันนี้พามาหาเล็มเห็ดครับพี่น้องเล็มเห็ดผึ่งขมยูคา นะครับฝนบ่ตกดอกครับแต่มาหาเล็ม มาเบิ่งกันน่าจะได้หลายสำไดครับพี่น้อง เขามาก็เห็นโลดครับโอ้ยนี่ครับ มันฝนบ่ตกต่ำพี่น้อง ถ้าฝนตกนี่มันจะดอกไงอยู่ครับอันนี้ฝนมันบ่ซ้ำให้ มันเลยดอกบ่ใหญ่ครับโอ้ยอยากเกิดจนครับโอ้ดูเถอะครับนั่น
แต่มันฝนเยอะนะคะ
เฮ้ยบ่เหลือ
คักเด้อนี่
อันนี้มากันหลายคนอยู่ครับมาหาเลี่ยมเห็ดโอ้ยเห็ดอยากออกพี่น้องดูเนี่ย ดอกน้อย
เห็ดจ้าเห็ด
ไม่ได้ครับ ผู้เตียนเห็ด ครับนี่ผมก็ มาหาเก็บ
ไปหมดแล้วหรือ
ตามนี่แหละครับมาดูดูครับว่าที่ใดว่าบ่ได้เอาถังมานำครับ ผ่านมาก็เลยเอาแค่ถุงครับ
ห่อมา
โอ้ยยังว่าว่าที่บ่มีเห็ดแล้วมาหาเล็มดูนะครับ ดอกไหนบ่งามก็บ่เอาครับ ว่าแต่มันบ่ตกครับเนี่ย ฝนมันบ่ตกครับ ถ้าเห็ดป่านี่หลายเลยพี่น้อง เห็ดพึ่งขมป่านี่หลายคักดูครับเอ้ย
เพิ่งผมเพิ่งผม
กำลังออก ดอกงาม ดอกงามเลยพี่น้องหมานบ่
มันมัน
โอ้
ทางนี้กับมัน
หมานคักตัวเนี่ย ได้ละบางนี่ ปลาข่อยโอ้ย
หลายพวก
นะครับพี่น้อง มันหมานเลยล่ะ คิดว่าที่บ่ได้เฮ็ดครับก็เลยบ่เอาขุเอานั่นมานะครับ
เอาลงมาเลย
มาดูเฉยครับมาครับมาหมานเฉยพี่น้อง ลูกลัดตัดจอนเลย
ที่ก็เข้าว่า
คนดวงดีไปขี่กับพ่อเฮ็ดเขานังว่าครับนี่แหละครับ
คนดวงดีไปขี้กับพ่อเห็ด
โอ้นี่ครับมันเป็น เป็นล่าครับเอาบ่ได้ มันเป็นลาไม่เอาเสียงก็ยิงกันแล้ว
ฮะ
เสียงทหารยิงกันแล้ว นั่นเดี๋ยวดูนี่นั่น นู้นนี่คุณเด้อเนี่ยเนอะ
อืม
เดี๋ยวค่อยพูนพูดดอกบานบานพุ่นทั้งหนาพุ่นเด้อยังไม่พูดละ โอ้ขยันเจ้าบ่เห็น เอาดอก โอ้ เอาบ่ได้ครับพี่น้อง เนี่ย
เด้อมาเด้
กำลังขึ้นไหมครับ
อ พี่น้องพี่น้อง เก็บเห็ดน้ำกันเด้อ
เซียนเห็ดแห่ง สัตหีบครับ มานำเพลิน ครับ มานำเพลินพี่น้องมาหาเบิ้งว่าสิได้หลายทำได้มือเนี่ย ใช่ละ
เทียนเห็ดสัตหีบ
เหือ มาเก็บเห็ดนำกันเด้อ ลูกพี่น้องโอ้เห็ดมันอยากออกกินพี่น้องคุณนะ อืม เห็ดอยากออกแต่ว่าฝนบ่ตกครับ ถ้าฝนตกมาเนี่ยโอ้ ประเภทว่าบ่ได้คุยได้ครับ เอาเข่งใส่ผลไม้ผลไม้มากอะ พอพ่อใส่ครับพี่น้อง เกิดดีครับป่านี่ยอมรับอยู่ครับ เกิดดี นะครับ เกิดดีขอบคุณพี่น้องเด้อครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งกดการแจ้งเตือนให้ผมนำไปด้วยครับนะครับ เฮ็ดมันอยากออก แต่ฝนบ่ตกโอ้หัวรุดน้อย เก็บเห็ดยำไหนหัวรุดยำนั่น มาเก็บเห็ดแห้ง มาเก็บเห็ดแห้งฝนบ่ตก อันนี้มันเป็นลาครับ เป็นลาผมก็บ่เอาครับ เป็นลามันกินไม่อร่อย นะครับ พี่น้องมาเก็บเห็ดนำกัน เก็บเห็ดนำกันเด้อครับ โอ้ยหัวรุดดีล่ะ เก็บเห็ดไหม เห็ดหาไปก็บ่ทันนะครับข้าเจ้าสั่งข้าเจ้านั่นแล้วก็เพิ่นก็มาซื้อครับ หนึ่งแล้ว ขาย อันนี้ก็บ่ได้ขายหรอกครับเพราะว่าจะเก็บไว้ กลับบ้านไปฝากพี่ฝากน้องครับพี่น้อง หายากแล้วฝนบ่ตก ถ้าฝนตกมานะครับโอ้ยไม่ต้องพูดเลย ไปไปเดินหากันต่อครับ นี่แหลกมามาสายครับ นึกว่าแต่มันจะบ่เกิด พอดีมาทำธุระนำก็เลย ได้แวะครับ แวะลงดู มากมันก็เกิดอยู่ครับ ฝนบ่ตกใส่นะครับ ถ้าฝนตกใส่มันนี่ครับโอ้ยเบิ่งดอกเก็ดพี่น้องเอ้ย ดอกเก็ดนาแรง บ่ได้บ่เอาครับ มาป่านี่มันต้องเลือกหน่อยครับถ้าบ่เลือกบ่ได้หลัง ใต้ท้องมันเป็น ใต้ท้องมันจะเป็นล่าครับ ใต้ท้องมันเป็นล่านี่ดอกงามๆดูพี่น้อง ดอกงามๆลองดูก่อนนี่ครับแต่ขาวเงี้ยโอ้ย กินได้สบายครับ ถ้าว่ามันเป็นเชื้อราเป็นอะไรก็ บ่ได้ครับเนาะ ที่นี่ผมนั่งลงบนนี้โอ้ยดอกใหญ่ปวด ดอกใหญ่เกินดูดอกเห็ดพี่น้องดอกเห็ดถูกฝน ดอกเห็ดแรง ดอกเห็ดแรงเป็นไม่มีแล้วครับนี่ครับกำลังเกิด กำลังเกิดก็บ่เอาครับมันดอกน้อย ดอกน้อยเกินนะครับ อย่าลืมครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งกดการแจ้งเตือนให้ผมนำไปเด้อครับถ้าหากว่าชอบ คลิปนี้ครับ เก็บเห็ดผึ่งขมครับ คนก็หลายอยู่เลยครับ คนก็หลายครับอยู่ในติดค่ายทหารครับ อยู่ติดค่ายทหาร ติดค่ายทหารมันก็เลย อย่างนี้ครับ โอ้ เนี่ยขึ้นเทาขึ้นแห้งนะครับมันเป็นลาไงเอาบ่ได้ครับ ดูมันอยากเกิดเกินดอกน้อยว่าแต่บ่เอาได้ไหม เห็นแล้วโอ้หยุด เป็นลาครับเอาบ่ได้ เสียงเขา คนก็มาหาหลายครับฝนมาตก คนก็มาหาหลายอยู่ครับ เสียงเดียกกันนะ เฮ็ดมันเกิดแล้วมันอยากแห้งนะครับเห็นไหมครับ เกิดแล้วมันแห้งครับเดี๋ยวไปดู ตรงนี้กันนะได้บ่ จุ่มหนึ่งครับพี่น้องดูมันเกิด ดูมันเกิดครับโอ้โหขึ้นเป็นแผงเลยครับ ต้องดูก่อนครับว่าจะ ว่าจะได้ไหมโอ้ได้อยู่ครับนี่ ได้อยู่ครับสองดอกนี่คือที่บ่ได้ดอกเบิ่งแล้ว โอ้ได้อีหลีครับ ไม่ได้จริงๆด้วย ไม่เอาได้ก็จังเอาครับ ไม่เอาบ่ได้ก็บ่เอาครับ ต้องเลือกหน่อยครับเพราะว่า ถ้าเอาไปกินเองแล้วบ่เลือกมัน เป็นล้านบ่แซ่บครับ กินมันออกเฟื่อนๆครับ ออกเฟื่อนๆ เฮ็ดแรงเกิดหลายครับ แล้วผมพาจะอ้อมไปเก็บฝั่งนึงครับ อืมมวนมวนพี่น้อง สนุกสนุกสนานกันเลยเก็บเห็ด ผึ่งขมยูคาครับ แบบแรงๆดูครับอยากออกเกินครับ ดอกจุ้มแห้งๆ บ่ได้เอามีดมา โอ้นกับแมนครับ มัน มันไม่สมบูรณ์เอา พี่น้องผมก็มองเห็นเห็ดอยู่บางนี่ไปทางไหนเนาะ วันนี้โอ้ย ตายตายตาเอาบ่ได้ครับ เอาไม่ได้เอาไม่ได้ กำลังเกิดกระไรครับ นะ เรา จะพาไปออมไปเก็บฝั่งกันครับ มาดูดอกนั้นโอ้ยดอกน้อยๆแบบพี่น้อง ดอกน้อยๆกับบานละ เห็ดขาดฝนโอ้เอาบ่ได้ครับ ดอกน้อยๆกับบานเห็นไหมครับเนี่ย เห็ดเกิดนะ พาไปดูจุ่มนี่ครับจุ่มนี้ หย่อมนี้ หย่อมนี้มันสิได้พ่อ นั่นบ่ เห็ด พี่น้องกำลังเกิด เอาคือเก่าละ ดอกน้อยๆเอาเอาบ่ได้ ขนาดดอกน้อยยัง นั่นเลยครับ ไม่ได้ก็เอาครับ ดอกมันต้องเรียกนะครับบ่เรียกก็บ่ได้ กดไลค์กดแชร์เด้อครับ มาดูจูกำลังขึ้นนะ กำลังขึ้นบักหลาย นะพี่น้องโอ้ถูกเจ็บ เห็นไหมครับ งามเลย ลองดูทีละดอกขนาดจุ่มๆนะครับนี่ เป็นโลกมั้งตัวนี้ อ๋อ ได้อยู่นี่ ได้อยู่ได้อยู่ ดอกไหนเป็นโลกก็บ่เอาครับพี่น้อง ขึ้นหลายครับเลยนี่นะ ก็เงาใหม่ แต่ว่ามันจะเอาได้บ่ทันล่ะครับ เอาบ่ได้จักดอกเลย แต่ตามจริงเขาเจ้าก็เอาไปกินแหละครับแต่ นี่เอาไปกินเองครับบ่อยากเอาไปเลยครับ มันกินบ่แซ่บครับ มันจะเฟื่อนมันจะออกเฟื่อนๆครับ ขนาดดอกน้อยๆยังเป็นล่าไหมครับ เออเออโอ้ย ครับเดี๋ยวค่อยมารู้กันว่าจะหลายได้หลายสำไหนนะครับเดี๋ยวผมคอยหาก่อน นะครับ ครับพี่น้อง หามาได้พักนึงนะครับ พอได้อยู่ครับเฮ็ดอันนี้ ร้อนครับร้อนแดด ฝนมาตกตอนคักโอ้ยแต่เฮ็ดดอกหน่อยพี่น้องเอ้ย เก็บก็มีแต่ดอกทำนี่แหละครับ ดอกกำลังพอกินครับกำลังกุบกับ ก็บ่ถือว่าดอกใหญ่เท่าไรนะครับเพราะว่า ฝนบ่ตก นะครับ ดอกน้อยพอกิน มันแห้ง นะครับ เอาบ่ได้ครับทิ้งเลย หากันไปเรื่อยๆนะครับพี่น้อง เท่าแล้วเออโอ้หมดกัด ดูดูครับมันจะได้ปะเนี่ย เกิดอย่างนี้ ดอกน้อยๆเนาะพี่น้อง ก็ยัง พอได้เก็บได้ยังหรอกว่า ดอกหน่อย ลูกเป็นอะไรก็บ่เอา ไปครับเดี๋ยวไปลุ้นกันว่า หาแล้ว ออกไปได้หลายทำไรครับ ครับผมผลงานครับวันนี้ น้อยร้อนครับ ฝนบ่ตกกระดอกถือว่าโอเคครับ นะครับดอกก็ถือว่าโอเคนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งการแจ้งเตือนนะครับแล้วก็สำคัญจะขำโฆษณาเด้อครับ เป็นกำลังใจให้ผมจะทำคลิปต่อไปครับมือนี้ก็หมานอยู่ครับ ไปของเจ้า โอ้หมานหมานคือกันครับหมานหมานคือกัน นะครับสำหรับคลิปนี้ฝากไว้เป็นนี้ครับสวัสดีครับ